นายเวร นั้นอาจเป็นคนด้วยกัน หรือสิ่งมีชีวิตสรรพสัตว์ต่างๆที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือสิ้นอายุขัยไปแล้วก็ตาม หรือเป็นดวงจิตวิญญาณต่างๆก็ได้ เจ้ากรรมนายเวรเป็นผู้ที่เคยเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง สร้างกรรมกันมาร่วมกับเราตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมา หรือปัจจุบันก็ได้ เจ้ากรรมนายเวรอาจจะเป็นพี่ เป็นน้อง เป็นพ่อแม่ เป็นเพื่อน หรือกระทั่งเป็นคน เป็นสัตว์ แต่เคยมีเหตุการณ์มาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน แล้วรอคอยมาพบเจอกัน เพื่อตามทวงเอาคืน ชดใช้คืนต่อกัน โดยเจ้ากรรมนายเวรบางประเภทเป็นเหล่าทูตผีปีศาจหรือดวงจิตวิญญาณต่างๆที่รอคอยตามอาฆาตเคียดแค้น ซึ่งเจ้ากรรมนายเวรประเภทนี้คอยสกัดกั้นความสุขความสำเร็จของเราทุกวิถีทาง จนกว่าเราจะชดใช้หนี้กรรม ให้พวกเขาเหล่านั้นจนครบทั้งหมด เขาจึงจะยอมปลดปล่อยให้เราเป็นอิสระ และยินยอมให้ชีวิตเรามีความสุขได้ เจ้ากรรมนายเวรอาจคอยติดตามเราและคอยส่งผลให้ชีวิตเราเป็นทุกข์ทรมานลำบากได้ในหลายเรื่อง ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวสอนเรื่องนี้ไว้ว่า วิธีขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรนั้น คือหลังจากเราทำบุญใดๆก็ตาม ก็ขอให้เราอุทิศบุญกุศลและแผ่เมตตาส่งให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของเราให้ได้บุญกุศลจากเราด้วยทุกครั้ง ฉะนั้นเวลาเราทำบุญทุกครั้งควรอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรของเราด้วย เพื่อให้อโหสิกรรมต่อกันไป เพราะแรงบุญนั้นยิ่งใหญ่กว่า เหนือมากกว่า และเร็วแรงชนะได้ ซึ่งในโลกนี้ไม่มีอำนาจใดๆ จะมากเท่าแรงอำนาจบุญไปได้อีกแล้ว นั่นเอง โดยบุญจากการทำทาน รักษาศีล เจริญสติ ทำสมาธิภาวนา ช่วยทำให้เรามีบุญ มีพลังอำนาจ บารมีเพิ่มขึ้น แล้วอุทิศบุญกุศลนี้ไปให้ เป็นวิธีสำคัญ เพื่อขออโห